ครับ เราจะมาลองดู สามเหลี่ยมสามรูป เพื่อจะหาค่าไซน์คอสแทนของทั้งสามรูปนี้ ได้อย่างไร โดยไม่ต้องนับนิ้ว และเอาไปเชื่อมโยงกับความคล้ายและอื่นๆ สามารถต่อยอดเรื่องอื่นๆได้ต่อไปครับ มุมของ สามเหลี่ยมทั้งสามคือมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ครับ และเราจะเติมด้านทั้งสามของแต่ละรูปรวมทั้งเก้าด้านในสามรูปนี้ได้ดังนี้ครับ ความยาวของด้านที่จะใส่คือรูทหนึ่งรูทสองรูทสามรูทสี่ครับ ตัวเลขที่ใส่ รูทหนึ่งรูทสองรูทสามรูทสี่มันก็คือหนึ่งนั่นเองแล้วก็รูทสองรูทสามแล้วก็สองครับ รูทสี่มีค่าเป็นสอง รูทหนึ่งก็มีค่าเป็นหนึ่ง รูทหนึ่งเราจะใส่อยู่สี่ที่ครับ รูทหนึ่งใส่สี่ที่ ต่อไปใส่รูทสองครับที่เดียว และรูทสามเราจะใส่สองที่ และรูทสี่หรือสองเราจะใส่สองที่ ได้แล้วครับนี่คือรูป ทั้งสามของมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ รูปทั้งสามมีเก้าด้าน รูปละสามด้าน อ่าต่อไปเรามาใส่ไซน์คอสแทนได้เลยครับ ไซน์ของมุมสามสิบองศาแล้วก็มาดูรูปนี้ครับ ไซน์คือ ข้ามฉาก ข้าม ก็คือตรงข้ามกับมุมสามสิบก็คือหนึ่ง ฉากก็คือตรงข้ามกับมุมฉากก็คือสอง ใส่เลยครับเศษหนึ่งส่วนสองนี่คือข้ามฉาก ในทำนองเดียวกันครับ มุมสี่สิบห้าองศาครับ ไซน์สี่สิบห้าองศา ก็จะเท่ากับครับ ข้ามฉากข้ามก็คือหนึ่งครับ ฉากก็คือ รูทสองครับก็ใส่เลยครับเศษหนึ่งส่วนรูทสองครับ ต่อไปมาดู หกสิบองศาครับ ไซน์หกสิบองศาก็ข้ามข้ามหกบวกสิบ ก็คือรูทสามครับ ตรงข้ามมุมฉากก็คือสองครับ ก็ได้รูทสามส่วนสอง นี่คือไซน์คือข้ามฉาก ข้ามฉากเศษหนึ่งส่วนสอง ข้ามฉากคือหนึ่งส่วนรูทสองข้ามฉากคือรูทสามส่วนสอง ข้อสามสิบองศาครับ ชิดฉากครับ ชิดชิดมุมสามสิบก็รูทสาม ฉากก็เหมือนเดิมครับสองครับรูทสามส่วนสอง ในทำนองเดียวกันครับคอส ของมุมสี่สิบห้าองศาครับก็คือรูปนี้ครับ คอสสี่สิบห้าองศาก็ชิดฉากครับ หนึ่งส่วนรูทสองครับ หกสิบองศาครับ คอสหกสิบองศาก็ชิดฉากครับเศษหนึ่งส่วนรูทสองครับ เศษหนึ่งส่วนสองครับ เศษหนึ่งส่วนสองครับต่อไปมาดูแทนครับ แทนของมุมสามสิบองศาก็ รูปนี้ครับ แทนคือ ข้ามชิดครับ ข้ามชิดครับ เศษหนึ่งส่วนรูทสามครับ ส่วนมุมสี่สิบห้าองศาครับ แทนคือข้ามชิดครับหนึ่งส่วนหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งครับ แทนคือข้ามชิดครับ แทนคือข้ามชิดครับรูทสามส่วนหนึ่งก็คือรูทสามนั่นเอง ได้แล้วครับไซน์คอสแทนของแต่ละมุมได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปเราก็มาสรุปครับ ไซน์สามสิบครับ ข้ามฉากเศษหนึ่งส่วนรูทสองครับเศษหนึ่งส่วนสองครับ ไซน์สี่สิบห้าครับหนึ่งส่วนรูทสองครับข้ามฉากครับ ไซน์หกสิบครับรูทสามส่วนสองครับข้ามฉากครับคอสสามสิบองศาครับ หนึ่งส่วนรูทสามครับ คอสสามสิบครับ ชิดฉากครับไม่ใช่ข้ามชิดนะ ชิดฉากครับรูทสามส่วนสองครับ สี่สิบห้าองศาครับคอสสี่สิบห้าองศาครับ ชิดฉากครับหนึ่งส่วนรูทสองครับ มุมหกสิบองศาครับ ชิดฉากครับหนึ่งส่วนสองครับ ต่อไปมาดูแทนครับแทนคือข้ามชิดครับ สามสิบองศาครับ สามสิบองศาก็ หนึ่งส่วนรูทสามครับ สี่สิบห้าองศาครับ หนึ่งส่วนหนึ่งครับ แทนหกสิบองศาครับรูทสามส่วนหนึ่งครับ ไซน์ คอส แทน หนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งส่วนหนึ่งรูทสามส่วนหนึ่งครับจากทั้งหมด เราก็สามารถหาไซน์คอสแทนของมุมสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบได้ครับ ต่อไปครับเพื่อเป็นการง่ายครับเราก็สามารถมาดัดแปลงตัวนี้ได้อีกครับ ดูครับ หนึ่งส่วนรูทสอง คูณทั้งเศษทั้งส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ถ้าคูณทั้งเศษทั้งส่วนด้วยรูทสองครับ ก็จะกลายเป็น รูทสองส่วนสองนั่นเองครับ ผ่านนะครับ นับตรงเดียวกันนะครับรูทสองส่วนสองนั่นเองครับ นะครับ ต่อไปครับ แทน สามสิบ องศาครับ ก็คูณทั้งเศษทั้งส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ คูณทั้งเศษทั้งส่วนด้วยรูทสาม นั่นเองครับ ข้างล่างรูทสามคูณรูทสามได้สาม ข้างบน รูทสามครับ ได้นะครับ เศษหนึ่งส่วนรูทสามก็คือรูทสามส่วนสามนั่นเองครับนะครับ นะครับ เพราะว่าข้างล่างหรือตัวส่วนมักจะไม่ถูก ให้ติดค่ารูทเราก็ใช้วิธีอย่างนี้ได้นะครับ เรียบร้อยครับไซน์คอสแทนของมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ใช้วิธีนี้จดจำวิธีนี้ได้เลยครับ เจอข้อสอบปั๊บ เข้าไปในห้องสอบปั๊บ วาดรูปไว้ก่อนได้เลย แล้วเราก็สามารถ ไซน์ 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 คอส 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 แทน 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 นะครับ เรียบร้อยนะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ ครับ เจอในคลิปถัดไปในหัวข้อถัดๆไปได้เลยครับ ไซน์ คอส แทน ของมุมทั้งสาม ส่วนโคเซกเซกก็ น้องๆก็ลองทำด้วยตัวเองนะครับ สวัสดีครับ